หลอนทุกคืน กลุ่มเพื่อน4คน ฟ้า หมอก ตั้ม และแป้ง ตัดสินใจไปสำรวจศาลเจ้าเก่าที่ตั้งอยู่บนภูเขานอกหมู่บ้าน ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เนื่องจากมีตำนานเล่าว่า ศาลเจ้าแห่งนี้มีวิญญาณเฝ้าอยู่ และถ้าใครเข้ามารบกวนในยามค่ำคืน วิญญาณจะปรากฏตัวและตามหลอกหลอนจนกว่าจะออกไปจากที่นั่น เมื่อกลุ่มเพื่อนมาถึงศาลเจ้าในตอนค่ำ บรรยากาศรอบๆดูเงียบสงบเกินไป ต้นไม้ใหญ่รอบศาลเจ้าสร้างเงามืดคลุมทั่วบริเวณ ทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัว แม้พวกเขาจะรู้สึกหวาดกลัว แต่ความอยากรู้ก็ทำให้พวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในศาลเจ้า เมื่อกลุ่มเพื่อนเดินเข้าไปในศาลเจ้า พวกเขาพบกับห้องโถงใหญ่ที่มีรูปปั้นเทพเจ้าและแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยฝุ่น หมอกลองถ่ายรูปด้วยกล้องมือถือ แต่ในภาพกลับมีเงาดำปรากฏอยู่ที่มุมของภาพ พวกเขาพยายามมองไปยังมุมนั้น แต่กลับไม่พบอะไรเลย ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจ แป้งรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านแม้ว่าประตูศาลเจ้าจะปิดอยู่ เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆเหมือนมีคนหลายคนพูดกันเบาๆจากด้านในห้อง ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจห้องถัดไป ฟ้าได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามหลังมา เมื่อหันไปมอง เธอเห็นเงาร่างของผู้หญิงที่มีผมยาวยืนอยู่ในความมืด ใบหน้าของเธอซีดขาวและดวงตาเป็นสีดำสนิท ฟ้าตกใจจนหายใจไม่ออกและรีบวิ่งไปบอกเพื่อนๆ แต่เมื่อพวกเขาหันไปดูอีกครั้ง เงาร่างนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย กลุ่มเพื่อนตัดสินใจที่จะรีบออกจากศาลเจ้า แต่ประตูหลักกลับล็อกเองจากด้านใน พวกเขาพยายามเปิดประตูแต่ไม่สำเร็จ ทันใดนั้น เงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พร้อมกับเสียงกรีดร้องแผ่วๆที่ดังขึ้นรอบตัว กลุ่มเพื่อนรู้สึกเหมือนมีเงามืดมากมายกำลังล้อมรอบพวกเขา ฟ้ารวบรวมความกล้าและสวดมนต์เสียงดังเพื่อขอให้วิญญาณปล่อยพวกเขาไป เสียงกรีดร้องเริ่มเงียบลง และเงาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆจางหายไป ประตูศาลเจ้าเปิดออกเอง กลุ่มเพื่อนรีบวิ่งออกมาจากศาลเจ้าและไม่หันกลับไปมองอีกเลย เมื่อพวกเขากลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านบอกว่าศาลเจ้าแห่งนี้ ไม่เคยมีใครกล้ากลับเข้าไปอีกหลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างยังคงเฝ้าดูอยู่ในความมืดของศาลเจ้า และพวกเขาไม่เคยลืมคืนหลอนที่พวกเขาได้พบกับวิญญาณเฝ้าศาลเจ้า จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องคืนหลอนที่ศาลเจ้าเก่า ฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปและฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ